สวัสดีครับผมช่างคิวนะครับวันนี้จะพามาชมปืนยิงปลาตัวราคา 1,500 บาทนะครับ 1,500 บาทถ้วนนะครับจัดส่งฟรีเก็บเงินปลายทางนะครับไม่ต้องจ่ายอะไรเพิ่มเลยนะครับจ่ายที่หน้าบ้านได้เลยนะครับ 1,500 บาทเท่านั้นนะครับ เป็นราง K1 นะครับ นี่ครับ เป็นงานทำสีดำด้านนะครับ สีก็จะประมาณนี้นะครับ ก็จะออก ด้านออกมันๆแบบนี้นะครับ มันจะไม่เป็นเงานะครับแล้วก็จะเป็นไกกล่อง Easy Lock Stainless นะครับ ระบบไกนะครับรับประกันให้ตลอดอายุการใช้งานเลยนะครับมี safe นกนะครับ safe ไม่ลั่นแน่นอนนะครับ 100% นะครับ ล็อกแค่นี้นะครับก็อยู่นะครับ เนี่ยครับ ล็อกประมาณนี้ก็อยู่แล้วนะครับ ดันขึ้นไปสุดยังไงก็ไม่ลั่นนะครับเนี่ยครับ มีระบบช่วยล็อกตรงนี้นะครับ ระบบไกเนี่ยผมเคลมให้รับยางได้เป็น10ชุดนะครับผมเคย เอาทดสอบนะครับเอาทดสอบยาง10ชุดมาแล้วนะครับลอง พิมพ์เข้าไปก็ได้นะครับ ไก Easy Lock นะครับ ทดสอบยางไก Easy Lock นะครับก็ได้นะครับประมาณนี้มันจะขึ้นนะครับ ผมเคยเอาทดสอบกับยาง10ชุดนะครับลองดูแล้วนะครับ ไม่ลั่นแน่นอนนะครับตัวนี้ รับประกันให้เลยตลอดอายุการใช้งานนะครับมีปัญหาตอนไหนสามารถส่งกลับมาเคลมให้ฟรีนะครับ ซ่อมฟรีนะครับซ่อมไม่ได้ก็เปลี่ยนฟรีเลยนะครับ ช่องทางการติดต่อนะครับ Facebook ช่างคิวปืนยิงปลาอุบลนะครับเบอร์โทรศัพท์ 097-268-8650 ตามนี้นะครับ ปีกค้างคาวจะเป็นสแตนเลสนะครับตัวนี้เลยนะครับทรงนี้นะครับ อุปกรณ์นะครับในชุด 1,500 ก็จะมีท่อพร้อมสาย PE 1 ชุดนะครับลูกดอก1ลูกนะครับแล้วก็ยาง1ชุดแบบนี้นะครับ มีให้ครบชุดพร้อมยิงนะครับในราคา 1,500 บาทนะครับ เป็นราง K1 นะครับ ราง K1 ปลายรางก็จะเป็นแบบนี้นะครับ จะมี รูตรงนี้เพื่อรับสาย PE นะครับสาย PE จะวิ่งเข้าไปอยู่ในรูนี้นะครับลูกดอกจะวิ่งล่องข้างบนนะครับ เดี๋ยวผมจะพาไปดูคลิปวิดีโอการทดสอบความแม่นยำของเจ้าตัว ดำด้านราคา 1,500 นะครับเดี๋ยวผมจะเอาไปทดสอบ ยิงให้ดูความแม่นยำกันครับไปดูนะครับ สวัสดีครับผมช่างคิวนะครับวันนี้จะพามาทดสอบปืนยิงปลาราคา 1,500 บาทจัดส่งฟรีเก็บเงินปลายทางนะครับในงานไม้ป่าทำสีดำด้านประกบคู่กับชุดราง K1 นะครับชุดราง K1 ก็จะเป็นไกกล่อง Easy Lock Stainless นะครับ ระบบไกรับประกันให้ตลอดอายุการใช้งานเลยนะครับสึกหรอตอนไหนก็สามารถส่งกลับมาซ่อมได้นะครับซ่อมไม่ได้เปลี่ยนตัวใหม่ให้ฟรีนะครับซ่อมฟรีเปลี่ยนฟรีนะครับตัวนี้ระบบไกมีตัวช่วยล็อกตรงนี้นะครับผลักลูกดอกเข้ามาชนนะครับแล้วก็กดตรงนี้นะครับจะดึงลูกดอกเข้ามาเองนะครับ safe เป็นระบบ safe นกนะครับป้องกันการลั่นนะครับหรือว่าจะดึงเข้ามาเลยก็ได้นะครับระบบไกนะครับ ใช้ได้2แบบนะครับ ปีกค้างคาวเป็นสแตนเลสนะครับ ชุดราง K1 รางก็จะเป็นแบบนี้นะครับ จะมีรูรับเชือกตรงนี้นะครับ สาย PE ที่อยู่ในท่อนะครับ จะเข้าไปอยู่ในรูนี้แล้วก็ฝังตัวตามรางมาเลยนะครับ เนี่ยครับ ฝังตัวตามรางมาเวลาเรายิงนะครับ เชือกมันจะคลายตัวไปข้างหน้าหมดนะครับ มันจะไม่ขึ้นมาพันกับยางนะครับทำให้ปลอดภัยนะครับ ไม่เกิดอันตรายต่อผู้ยิงนะครับ ตัวนี้แล้วก็ลูกดอกไม่ขาดทิ้งบ่อยๆนะครับ ตัวนี้ไม่เคยมีลูกดอกติดขัดสักครั้งนะครับ ไม่เคยขาดทิ้งแม้แต่ครั้งเดียวนะครับ ไม่เหมือนรุ่นก่อนๆที่เชือกอยู่ด้านข้างนอกนะครับ ตัวนั้นจะมีอาการลูกดอกติดขัดอยู่บ่อยๆนะครับ บางทียิงไป ลูกดอกก็ขาดทิ้งเฉยๆนะครับ โดยไม่รู้สาเหตุก็คือ เราก็จะมาเห็นรอยเชือกพันอยู่ตรงยางตรงนี้นะครับ สังเกตจากการสังเกตนะครับบางทีพันอยู่ตรงยางบางทีก็พันอยู่ตรงนี้นะครับ แล้วลูกดอกก็จะขาดทิ้งไปนะครับ ถ้าเราใส่เชือกเส้นใหญ่ๆนะครับ สาย PE เส้นใหญ่ๆเนี่ยก็อาจจะกระเด็นกลับมาใส่เราได้นะครับ เพราะว่ามันมีแรงกระชากไปข้างหน้าแบบนี้นะครับ แล้วก็มันกระชากกลับมาอีกนะครับทำให้ลูกดอกกระเด็นกลับมาหาเราได้นะครับ แต่ตัวนี้นะครับตัว K1 เนี่ยปลอดภัยแน่นอน 100% นะครับ ไม่เคยมีปัญหาเรื่องติดขัดสักครั้งเดียวนะครับ การทดสอบนะครับ เป้านะครับ เป็น กระป๋องน้ำอัดลมนะครับ เป้าประมาณนี้นะครับ เดี๋ยวผมจะยิงใส่ตรงตูดเลยนะครับ แล้วมาดูกันว่ามันจะขึ้นบนลงล่างออกซ้ายออกขวาหรือเปล่านะครับ เอาสักประมาณ 19 ยาวๆนะครับ ก็ก้าวหนึ่งก็ประมาณ 10 กว่าเมตรนะครับ 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10นะครับ19 ยาวๆนะครับ ประมาณนี้นะครับ นี่ครับ เป้านะครับ ไหนล่ะ อ๋อเป้าอยู่ตรงนี้นะครับ เห็นเล็กๆตรงปลายนิ้วนะครับ ไปดูเป้านะครับ นี่ครับ กระป๋องเนี่ยมันเบาหน่อยนะครับ นี่ครับ ยิงแล้วมันก็กระเด็นไปนะครับ มันไม่มีน้ำนะครับ ผมตั้งไว้ท่านี้นะครับ ประมาณนี้นะครับ อยู่อย่างนี้นะครับ โอ้ไม่ใช่ผมตั้งไว้ท่านี้นะครับ ขึ้นบนนะครับ ตัวนี้ผมตั้งท่านี้นะครับ จะขึ้นบนหน่อยนะครับ ระยะ10 เมตรยังขึ้นบนอยู่นิดนึงนะครับ นิดเดียวนะครับ เนี่ยครับ ผมเล็งแต่กลางตรงนี้เลยนะครับ มันก็ขึ้นมาประมาณไม่ถึง1ข้อนิ้วนะครับเนี่ยครับ ถ้ายิงปลายังไงก็โดนครับ ประมาณนี้นะครับ ราคา 1,500 บาทส่งฟรีปลายทางนะครับ ตัวนี้นะครับ เป็นงานทำสีดำด้านแบบนี้นะครับ ไก Easy Lock สแตนเลสปีกค้างคาวสแตนเลสราง K1 นะครับ ตัวนี้ฝากกันไปด้วยครับ ในรางทั่วไปที่เชือกวิ่งอยู่ข้างนอกแบบนี้นะครับ หลายๆท่านก็คงจะเคยเจอนะครับ ปัญหาเวลายิงออกไปแล้วลูกดอกขาดทิ้งนะครับ ทั้งๆที่เราเช็คดูแล้วว่าพันท่อดีนะครับ สายไม่ติดไม่ขัดนะครับ เชือกไม่มีที่ติดนะครับ เวลายิงออกไปลูกดอกก็ยังขาดทิ้งอยู่ดีนะครับ ปัญหาก็คือนะครับ เวลาเรายิงออกมานะครับ ลูกดอกถึงตำแหน่งตรงนี้นะครับ มันจะมีตำแหน่งที่เชือกมันหย่อนนะครับ แล้วเชือกที่หย่อนเนี่ยครับ มันอาจจะเข้าไปพันกับยางนะครับ ไปพันไปม้วนเข้า เราไม่รู้นะครับ ว่ามันจะพันท่าไหน นี่ผมพันให้ดูเป็นตัวอย่างนะครับ แรงสะท้านแรงดีดของยางมันจะทำให้เชือกกระเด็นขึ้นมาพันนะครับ นะครับ แล้วลูกดอกก็จะวิ่งออกมานะครับ พอวิ่งออกมาพ้นปลายรางนะครับ มันก็จะกระชากยางตามออกมาแบบนี้นะครับ นี่ครับ ดึงยางตามออกมานะครับ แล้วก็ยางก็อาจจะกระชากลูกดอกกลับไปได้นะครับ ถ้าเชือกไม่ขาดทิ้งนะครับ นะครับ ถ้าเชือกมันเล็กนะครับ มันก็อาจจะขาดทิ้งนะครับ ในกรณีแบบนี้มันเกิดขึ้นอยู่บ่อยๆนะครับ ผมไม่ได้บอกว่ามันเป็นตลอดนะครับ แต่ว่ามันมีเหตุการณ์ที่มันลูกดอกขาดทิ้งอยู่บ่อยๆนะครับ หลายๆท่านก็คงจะเคยเจอนะครับ ส่วนรางตัวนี้นะครับ มันจะมีรูรับเชือกด้านล่างนะครับ ลูกดอกจะวิ่งอยู่ข้างบนนะครับ เชือกเข้าไปอยู่ในรูใต้ลูกดอกนะครับ ตรงนี้นะครับ เราขุดรูไว้นะครับ ร่องข้างบนจะเป็นร่องลูกดอกนะครับ แล้วก็เชือกมันจะวิ่งมาตามร่องนะครับ นะครับ นี่ครับ เชือกมันก็จะอยู่ใต้ลูกดอกนะครับ เวลาที่เรายิงออกไปนะครับ เชือกมันก็จะค่อยๆคลายตัวออกไปตามนะครับ มันจะวิ่งอยู่ในร่องตลอดนะครับ เชือกนะครับ มันจะออกไปทางปลายนะครับ มันจะไม่ขึ้นมาพันกับยางนะครับ จึงทำให้มีความปลอดภัยนะครับ ลูกดอกไม่ดีดกลับมาแน่นอน 100% ครับ ปลอดภัยแน่นอนครับ